นี่พาคุณคินมาที่ C1 Book นะคะ พาหัวเห็ดมา
กินมาดูปากเห็ดติด
เลือก
ปากเป็ด
ของเล่นมีเยอะแยะมากมาย
นี่ไงเอาไปเคาะ
นี่เอาไหมเอาไดโนเสาร์ฟอสซิลไหม
ฟอสซิลเอาไปขูดไง
เอาไหม
จะมีไดโนเสาร์อยู่ข้างใน
อยากได้อะไรอ่ะอยากได้อะไร ให้แค่หนึ่งอย่างนะครับตัวเลขแค่2ตัวเลขไม่เกิน100 บาท
มันมีแต่ปาก
ให้มีแต่3ตัวให้3ตัว แต่ถ้าเป็นแม่นะแม่อยากได้เนี่ย
อันไหน
ไดโนเสาร์เนี่ยไดโนเสาร์ฟอสซิลเนี่ย ไม่รู้ราคา น่าจะเป็นร้อยแหละ
โอ้ยกินได้ปะเนอะ
ไหนพี่ โอ้ไหนคุณแม่ขอดูปืน Nerf หน่อย ป๊าป๊าถือกล้องให้แม่แป๊บนึง โอเควันนี้น้องคินเลือกเป็นตัวนี้นะคะ ปืน Nerf นะคะ129 บาทตัวนี้ก็โอเคนะสมราคาดี ตัวนี้สินค้าเด็กอายุมากกว่า6 ขวบเล่นนะคะอันนี้มีกระสุนทั้งหมด3ลูกนะคะปืนกระบอกสีฟ้าตัวคันยิงสีส้ม
ต้องไปต่ออีกอะลูก
ไม่มีที่เก็บกระสุนอีก2นัดนะ
อ่ะ
ใช่ใช่
ต้องไปต่ออีกอะดีโหนั่งต่อ ไม่เอาที่มันเล่นได้เลยอะ
พี่คุณไม่เอาที่มันเล่นได้เลยเหรอลุง ป๊าป๊าก็อยากได้ของเล่นใช่ไหมคะ
เอาเล่นไม่ทำอะไร
ป๊าป๊าเอาอะไรไปนะ เฮ้ยมีแท็กซี่ด้วย
แท็กซี่
แท็กซี่มันของจริงมากเลยดูดิดูดิ ป๊าป๊าหยิบแท็กซี่มาให้ดูดิ นี่แท็กซี่เป็นของจริงมาก
นี่ดีกว่าโคตรเหมือน
โอ้สหกรณ์เนี่ยเห็นไหมเป็นมีชื่อสหกรณ์สหกรณ์ มาร์อะไรอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะมาจอเรต
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยเหมือนมากมาจอเรตดู99
มาจอเลย
บาทของจริงมากเลย
ป๊า
ครับ
ลองไปข้างหน้าดูมั่งดีว่ามีอะไรบ้าง
ไปดู
ให้ลองดูหน้าหนู
นี่อย่างนี้ไม่ชอบหรอทดลองวิทยาศาสตร์ไฟฟ้า
อะไร
ที่คุณเลือกยากมากเลยอ่ะ
นี่ แม่ไม่ไปดูตรงนั้นมั่งนะว่ามีของเล่นอะไรมั่ง
ป่ะพี่คุณจะไปดูข้างหน้าไหม
ฮะ
ข้างหน้าว่ามีของเล่นอะไรป่ะ เดี๋ยวแม่ไปอีกฝั่งนึง มีไฟฉาย มีไฟฉาย โอ้ยนะไม่เอาอันนั้นแพง590แม่รู้ว่าคุณเล็งอะไรอยู่ เอานี่ไหม ของเล่นข้างในดีกว่าปะข้างในถูก ข้างหน้าแพงไปนะคะ วันนี้พาคุณคินตะลุยห้างที่บ้านเล็กๆนะคะแต่ว่ามีของเล่น
อันนี้
ตกลงได้อันนี้ โอเค
ตอบเป็นเนอะ
ตอบเป็นใช่ไหม
จะเป็น4 U 4ด้วยกันอะ
โอเคไปฝึกสมองโอเค วันนี้ได้อะไร
รูบิก เรียกว่ารูบิก
พี่ขอคุณแม่ขอดูหน่อย
ลูบิก
<laughs> พี่คินนะ ปืนเนิร์ฟโอเค
มันรู้อยู่แล้ว
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
มันแยกกัน